โอ้โห พี่น้อง ตอนนี้กำลังฝนตกนะคะ ฝนตกแล้ว ว้าว มันก็ตากฝน โอ้ย แดดลมแรง ลมแรง อยากเบิด เอาว่าเขามาทัน โอ้ย เบิ่งฟ้า โอ้ย มาดูฝนกันค่ะ โดนๆ จังมาเทื่อหนึ่ง ในวันที่ฝนตก ตอนนี้อยู่นาค่ะ อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่นาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาชมฝนตกอยู่นาค่ะ ฝนสาดใส่แหม โอ้ย เอาแกลบลงใหม่ๆ ค่ะ แกลบลงไว้ พอดีฝนตกห่ำ แกลบนะคะ อันนี้คือแกลบ แกลบ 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 เอามาใส่นี่ค่ะ ยาย ใส่คอกงัวเนี่ยพี่น้องค่ะ บ่ให้มันจืดนะคะ เพื่อจะได้ปุ๋ยได้ฝุ่นนะคะ ชึบชึบ ฝนห่ำมาหานี่ค่ะ เว้ย แกลบกะแพงแพงค่ะ 2 บาทกว่า พุ้น แต่กี้บาท 90 แต่ซะ ตัวนี้ 2 บาท 50 บ่ 2 บาทเท่าใด